โอ้ ผมต้องวัดอะผมต้องเชื่อในสัญชาตญาณของผมเอง ว่าผมต้องเบิ้ลตรงกลาง2ตัวแบบนี้ สัญชาตญาณของ MSK มาครับ สวัสดีเพื่อนชาว Marvel Snap ทุกคนนะครับ อยู่ผม MSK กับ deck Dark Wave ในคลิปก่อนเนี่ยผมทำ deck Doom Wave นะเนาะก็คือการใช้ Wave ที่ turn 5 แล้วก็เว้นว่าง 2 Energy เล่น She-Hulk พร้อมกับ Doctor Doom เล่น She-Hulk พร้อมกับการ์ดปิดเกมใบอื่น แต่ว่าใน deck นี้นะครับ จะเป็นการ พัฒนาจาก deck ที่แล้วเราจะเอา DarkHawk นะครับ แล้วก็แพ็กเกจของมันนะอย่าง Rock Slide แล้วก็ Korg เนี่ยใส่เข้ามานะครับ เพื่อที่เราจะได้มีแบบ พลิกแพลงในการเล่นแล้วอีกฝ่ายก็จะแบบเฮ้ยจับทางเราไม่ถูกเรา deck อะไรกันแน่วะขนาดผมเล่นเองผมงงเอง ผมใส่ Maria Hill มาด้วยนะครับ deck นี้เพื่อที่จะเติมเต็ม curve ได้ดีขึ้น เพราะว่า Maria Hill เนี่ยมันจะทำการเสก drop หนึ่งขึ้นมือให้เราคิดภาพนะครับว่า deck ที่แล้วเรามี Sunspot deck นี้เราไม่ได้ใช้นะดังนั้นการมี drop หนึ่งจาก Maria Hill มันก็จะช่วยให้เราแบบบางครั้งเราเหลือ1 Energy เราเสียดายอย่างเงี้ยเราก็เติม drop หนึ่งจาก Maria Hill ที่ได้มาลงไปก็ได้นะ ส่วนซาบูนะครับใน deck นี้ก็มีหน้าที่แค่ว่าเราลงซาบู turn 2เราตามด้วย DarkHawk หรือว่า Rock Slide ได้ใน turn 3นะ deck นี้มีประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยว gameplay เนี่ยไปดูกันเลยดีกว่า Let's play ครับผม Lone Star ผมว่ามันโหดพอๆกับไอตัวของ deck Doom Wave ที่ทำไปนะ แล้วมัน อีกฝ่ายก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็น deck แบบนี้ มันก็ยังจับทางเราไม่ค่อยได้นะครับ ไม่งั้นรู้ก่อนเล่นก่อน Head Mansion บอกว่า turn นี้ทุกใบต้องลงที่นี่ ก็คือ turn ที่มันเปิดขึ้นมาเนาะ เป็น location ใหม่นะครับผมลงซาบูไปก่อน ผมไม่แน่ใจว่า Avenger Compound เนี่ยเราต้องจัดการยังไง อยากลงซาบูไปก่อน กำลังคิดแผนอยู่นะครับ Lizard ใหญ่ๆเลย โอเค ขวามือเป็นสะพาน ที่ใครก็ไม่อยากไป ผมไม่อยากรีบลง DarkHawk ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแตกตื่น เราแปะคอกไว้ก่อนครับ แล้วก็มารีฮิลครับ การลงไปที่ Rickety Bridge เนี่ย มันจะเป็นการกดดันให้อีกฝ่าย ก็ต้องมาเหมือนกันนะ เหมือนเราเอา drop หนึ่งไปวางไว้ เขาก็ต้องเอาแบบ drop หนึ่งของเขา drop สองของเขามาแลกกับเรานะครับ โอ้
Wind, aid my hand.
Storm เลยเหรอ ผมเสียวอย่างเดียวคือเขามี Juggernaut อะถ้าเขามี Juggernaut จะลำบากหน่อย ไม่เป็นไร เสียว Juggernaut จริงๆนะ Juggernaut แม่งคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ผมแพ้ <laughs> เราเสี่ยงด้วยการลง DarkHawk เป็น deck เขาดูหน้าตาแบบแปลกๆ แต่ผมว่าเขาเติมอะไรใหญ่ๆ โอเคใหญ่มาก คำนวณไปเลยครับว่า power เขา อาจจะชนะ ตรงกลางของเราได้ ชนะได้แหละ ผมว่าเราเล่นอย่างนี้ครับ เล่นให้สะพานมันระเบิดไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเติมชีฮักกับด็อกเตอร์ดูม turn หน้า ให้เป็น best play ของผมละถึงตรงกลางมันจะไม่เท่าอ่ะแต่ถ้าเราวัดทางซ้ายได้มันก็อาจจะชนะได้นะ เราจำกัดให้เขาเล่นได้แค่ตัวเดียวนะครับ โอ้เขาดึงไปสวยละ ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ ก็ด็อกเตอร์ดูมครับเติมกลางไปด้วย ส่วนต่างเดียวนะแต่เขาเลือกได้แค่ข้างเดียวอ่ะคือเขาก็ต้องลง Silver Surfer ขวา เท่าที่ผมคิดนะถ้าเขาจะเซิร์ฟนะ เพราะถ้าเกิดเซิร์ฟขวาเนี่ยไม่พอกับเราอยู่แล้วนะครับมันคือวัดพลังทางซ้ายกับตรงกลางเราก็น่าจะมากกว่าเรียบร้อยครับ คือพอเขาโดน wave ไปอ่ะมันรู้สึกแบบ อึดอัดไงลงได้ตัวเดียวไง ท้อปุ๊บก็ไปเลย <laughs> สัมจายาคนนี้ผมก็เจอบ่อยนะ มือเรามี wave ครับขอชีฮักได้ไหม มีชีฮักจะ perfect ที่สุดนะสำหรับ deck ประเภทนี้ ผมเจอน่าจะ ถ้าเปิดมาเป็นยอนดูอย่างนี้เป็นไปได้2 deck แต่มือเรานะครับมือเรามี arrow นะ มี arrow ก็น่ากลัวน้อยหน่อย อาจจะเป็นกาแล็กตัสนะครับหรือว่าเดดเวฟ ผมไม่อยากทำลายตรงกลางโอ้ ไม่เป็นไรยัดหินไปก่อน เฮดแมนชั่นมันบังคับให้เราลง เขาทำลายไปแล้ว2ครั้งนะ เกมนี้ผมอยากเล่นแบบเปิดหลัง ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ผมจะพยายามเปิดหลังให้ได้นะครับ เนี่ยแหละ ผมกลัวเขา wave เขาจะ wave turn นี้ไง มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ หรือเขาอาจจะกิน turn นี้ก็ได้ ผมควรต้องดึงนะ ดูซิมีอะไร โอเคครับ เราได้เปิดก่อนซึ่งเป็นสิ่งดี แต่สิ่งไม่ดีคือเราลงได้แค่ตัวเดียวนะ เราต้องเลือกแค่แบบ ไม่ Doctor Doom ก็ Doctor Doom ไม่ชนะแน่นอนนะครับ ผมว่าต่อยไปนะมีโอกาส ต่อยไปคือชิวๆวะ ไม่ชิวเท่าไหร่อ่ะ เขาเล่นได้2ใบอ่ะ โอ้โหเสมอ คือมันดันเป็นเด็คที่เราไม่สามารถดักทางเขาได้ไง ซวยไปหน่อย คือถ้า Doctor Doom เมื่อกี้นะครับ Doctor Doom ผมจะถูกทำลายตรงกลาง แล้วขวาผมจะไม่พอ ผมจะแพ้ ทำได้เท่านี้ Justo ผมจะบอกทุกคนว่าผม MMR เยอะเกินไปจนกดเจอบอทหลายเกมมากนะครับ เพราะฉะนั้นเกมที่ผมพยายามคัดมามันก็จะเป็นเกมที่เล่นกับ player ซะส่วนใหญ่ แต่ถ้ามีบอทมันก็อาจจะต้องขอโทษอะช่วยไม่ได้นะครับจริงนะไม่ควรมีบอทเยอะขนาดนี้เลยใน Marvel Snap นะควรมีบอทแค่ตอนเราแพ้ยาวๆ หลายๆตา มีบอทมาให้ปลอบใจ Pet Mansion เอาลงซาบูไปก่อนแล้วกัน ซาบูคือดีจริงๆผมว่า Maria Hill คือดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นซาบูเธอหน้าจวดได้ดอก4เราเล่นได้เลยว้าเจอเด็กตึงละเด็กนี้เราสู้ยากนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีเดทนั่นเป็นการ์ดแก้ทางเรามากๆเลยเวลาที่เราต้องการจะเล่น combo wave She-Hulk อะเดี๋ยวดูสัญญาณจากเขาก่อน โอเค ปลอดภัยแล้ว เด็กเขาไม่ใช่ Doom Wave นะ ไม่ใช่เดท wave ธานอสแต่ยังไม่ปลอดภัยมาก เด็กมันอาจจะมี leech ครับ เล่นอย่างนี้แล้วกัน leech มาโอ้โปรเอ็กตึงมาก ผมเกลียดคุณแอนแมนกับอะไรเอ่ย คาซา ตึงมาก ผมยากมากที่จะชนะเขา ยากมากที่จะชนะเขาครับ ต้องเดาใจให้ถูกว่าเขาจะลงเป็นตัวอะไร ส่วนใหญ่ deck นี้จะเป็น ongoing Thanos นะครับ มันจะมีสเปกตรัม สเปกตรัมเนี่ยคือ6เอ้ยคือ5ใช่ไหมตรงนี้9 11เราจะ buff กลางขึ้นไป buff กลางขึ้นไปก็ประมาณ buff ขึ้นไปอีกประมาณ4นะครับ ก็เป็น16เราต้องเติม2ตัว ผมว่าอย่างนี้ play safe สุดหรือเปล่า เราเติมอันนี้เป็น9เป็น13 13เติมอีก2เป็น15ไม่เขา in case เขาเพิ่มได้แค่ประมาณ4 power เขาเป็น16นี่วะ15ไม่พอ โอ้ ผมต้องวัดอะผมต้องเชื่อในสัญชาตญาณของผมเอง ว่าผมต้องเบิ้ลตรงกลาง2ตัวแบบนี้ สัญชาตญาณของ MSK อย่าลงทานอสตัวเดียวนะจืดเลยนะ โอเค สัญชาตญาณผมทำงานไง ดวงตาแห่งอากาโมโต้ <laughs> GG อาราก้าสเตอร์นะครับ อีกสักเกมแล้วกันนะ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับ ขอปิดไปด้วยชัยชนะสวยๆแล้วกัน ดูดิ เด็กอะไรเลย เปิดมาเป็นซันสปอต มีโอกาสสูงว่าจะเป็นชูรีนะครับ หรือไม่ก็แรม ไม่รู้ผมใส่ก่อน โกรธโอเค ทานอล็อกจอ ใช่ปะไม่ใช่ทานอล็อกจอ ล็อกจอธรรมดา น่าสนใจ แพ้ทางจูบิลี่นะครับ จูบิลี่มันดึงการ์ดออกจากเด็ก ว้าว เอา <laughs> เบาซะแล้ว น่าจะชนะแล้วล่ะครับ แต่ผมไม่สแนปนะ แค่ดึงออกซ้ายก็ชนะแล้ว เทอร์นนี้ได้หมดนะว่าเราจะเล่นด็อกเตอร์ดูมปล่อยผ่านหรืออะไรก็ตาม ผมว่าเราปล่อยผ่านนะครับ ดูเชิงเหมือนเดิมนะว่าเขาทำอะไร ค่อยตัดสินใจว่าจะเล่นไปไหนต่อใน turn หน้า เพราะไงเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ ดึงตัวใหญ่มาก็โดนชางชีเราต่อย โอเค การันตี win ต่อยซ้ายลงซ้ายเติมกลางเขาอาจจะมี แมกนิโต้เขาถึงมั่นใจว่า จะสู้ได้ แมกนิโต้เนี่ยน่ากลัวสุด ผมเปลี่ยนใจแล้วเพื่อ play around แมกนิโต้เราควรจะเล่นด็อกเตอร์ดูมแทนต่อให้โดนดึงเราก็จะไม่แพ้ขวา แล้วจะเล่นชางชีนะครับแบบ คิดในเคสแมกนิโต้โดนดึงเราแพ้นะ ดูเหมือนกัน ดูเหมือนกันก็เท่ากันดีครับ GG ก็จบไปนะครับสำหรับเด็ค Dark Wave นะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับเป็นการ adaptation จากเด็ค Doom Wave ปกติให้อีกฝ่ายเนี่ยเดาทางเราได้ยากขึ้นถามว่าความเก่งมันเก่งขึ้นจากเดิมแบบ2เท่า3เท่าไหมก็ไม่นะครับแค่มันอาจจะทำให้อีกฝ่ายสับสนกว่าเดิม <laughs> ว่าเราคือเด็คอะไร วิธีการเล่นก็คล้ายๆแบบเดิมนะครับ combo แบบเดิมเลยคือการเล่น wave ที่ turn 5แล้วก็เว้น2 Energy แต่สุดท้ายเราเล่น She-Hulk พร้อมกับตัวไตตัวหนึ่งเพื่อเป็นการปิดเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Arrow Doctor Doom หรือว่า Shang-Chi เล่น She-Hulk คู่ไปนะในโซนสุดท้าย เด็คนี้เอาไปเลยที่ประมาณ 7 คะแนน นะครับ ไม่รู้ว่าไอ้ Doom Wave ผมให้เท่าไหร่นะแต่ อาจจะเด็คนี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่านั้น drop กว่านิดนึงแต่ลองมาเล่นกันดูนะครับสนุกดีไต่ rank ได้ด้วยวันนี้ MSK ลาไปก่อน bye ครับ